ประวัติศูนย์มีให้ครบ ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น โลมีให้นะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้อีก สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจฟครับ อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะ แล้วก็นานๆมาที ต้องบอกอย่างนี้ฮะ Camry สองจุดศูนย์ G ครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่น ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วราคาดีด้วยราคาอยู่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน ประวัติศูนย์มีให้ครบ ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น โลมีให้นะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้อีกสไลด์ส่งฟรีด้วย แล้วก็รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมนะตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ น้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงกอไม้มา รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม มาดูกันนิดนึงแล้วกันอันนี้ รอบคันครับ อันนี้บอกเลยสีแดงแบบนี้มีไม่บ่อยนะ มีไม่บ่อยแล้วค่อนข้างเรียบร้อยด้วย มากับยาง Bridgestone นะ Turanza ปี ยี่สิบสอง ตัวรถสีแดงตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ออปชั่นเต็มนะคันนี้ ภายในครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมปรับไฟฟ้านะฮะ push start แล้วนะพวงมาลัย multifunction cruise control เบาะ memory นะครับเกียร์ออโต้เบรกไฟฟ้านะครับเบรกโฮมีมาครบหมดแล้วคันนี้ไมล์แปดหมื่นเก้าพันนะฮะจอ touch screen กล้องมองหลังแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาโหเยอะแยะไปหมดม่านหลังไฟฟ้าครบบอกเลยนะภายในครับกว้างขวางนะแอร์หลังมีมาพร้อมนะครับผมนี่นะกระจกไฟฟ้าสี่บานนะภายในสะอาดเรียบร้อยนะก็มีม่านอันนี้ด้วยนี่ อันนี้เป็น manual นะข้างหลังก็จะมีเป็นไฟฟ้า นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดเรียบร้อยอุปกรณ์ยางอะไหล่อะไรอยู่ครบหมดรถรับประกันครับคันนี้ประวัติศูนย์ดีเช็คได้เลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะสบายใจได้เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันห้องเครื่องครับ ขุมพลัง สองจุดศูนย์ นะ หัวน็อตเดิมแก้มแขนเดิมนะครับซุ้มโช้คเบ้าโช้คสวยนะฮะเดิมๆหมดทั้งคันอันนี้ประวัติดีฮะเช็คประวัติศูนย์มาแล้วเรียบร้อยสวยงามนะครับผมค่อนข้างพร้อมใช้มากๆแล้วก็ขับดีมากๆเลยนะใครที่หาอยู่ครับอย่าลืมฮะไม่อยากเลยไม่อยากให้หลุดไปเลยเพราะว่ามีคันเดียวดูแล้วชอบจองเท่านั้นถึงจะได้นะฮะถ้ามัวลังเลอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับผมฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ Toyota Camry คันนี้ครับอย่าลืมอย่าลืมคันนี้มีคันเดียวจริง